การสาธิตการเอาตัวรอดหากเกิดกรณีฉุกเฉินในขณะที่เดินทางบนรถทัวร์เพื่อให้เด็กๆและน้องๆได้มีความรู้เบื้องต้นที่สามารถช่วยตนเองได้ทาง เอ็น เอ แอล จึงมีการจัดการสาธิตให้กับน้องๆนักเรียนที่เรียกใช้บริการของเราทุกครั้งก่อนเดินทางเสมอ โดยการสาธิตนั้นการให้ความรู้จะมาจากทีมงานของเรามีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
และเราต้องไม่ตกใจ เราต้องมีสติก่อนเลย อันดับแรก นะ อันดับที่สองคือเราจะต้องเดินออกกันเป็นระเบียบนะ เราจะรีบมุงกันออกกลายเป็นเราจะไม่ได้ออกกันเนาะ นะ อย่างเมื่อกี้อ่าที่เราซ้อมเดินออกจากทางหนีไฟกัน ก็คือเดินออกมาเป็นระเบียบแบบนั้นเลยนะคะ อ่าดูเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะ อ่า ค่ะ ลงนะคะ หันหลังลงค่ะ ค่ะ แล้วก็แอนตัวลงมาค่ะ อ่า นี่นะคะ ลง อ่า ค่ะ ค้อนทุบกระจกนะคะ อ่า ค้อนทุบกระจกนะ อ่า เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่เดินให้ดูเลยนะ ค้อนทุบกระจกนะคะ อันนี้นะ อ่า น้องโตนะคะ ดูไว้นะลูก อันนี้นะคะ คือค้อนทุบกระจกนะ อ่า
สนใจเดินทางติดต่อเรา ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เบอร์พี่แอลจ้า